ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงโรคโรคหนึ่งค่ะ ที่ตัวเลขสถิติเนี่ยไม่น้อยเลยนะคะ ในการเสียชีวิตของคนไทย เราจะพูดถึงเรื่องไตเรื้อรังค่ะ ไปคุยกับแพทย์หญิงสุธี สฤษฏิ์ศิริ ผู้อำนวยการศูนย์บริการสาธารณสุข 67 ทวีวัฒนา คุณหมอโบอยู่กับมี่แล้ว คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอไม่พูดไม่ผิดใช่ไหมคะว่าตัวเลขการเสียชีวิตเนี่ยสูงนะโรคไต แล้วคำว่าไตเรื้อรังกับไตวาย อันนี้สองคำนี้ได้ยินบ่อยมากจริงๆมันคือยังไงคะคุณหมอ
ค่ะ ไตเรื้อรังเนี่ยคุณมี่ก็จะเคยได้ยินว่าไตเฉียบพลันไตวายเฉียบพลันนะคะกับเรื้อรัง
ค่ะ อืม
คำว่าเฉียบพลันนี้ก็คือเป็นตามชื่ออยู่แล้วก็คืออยู่ๆเนี่ยไตจากเดิมปกติ ก็ไตวายขึ้นมา
อื
เราจะพบภาวะนี้ก็เช่นภาวะพวกเสียเลือดภาวะช็อกอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ
หรือว่าการที่ได้รับยาหรือว่าสารพิษที่มีความรุนแรงที่ทำส่งผลให้ไตมีผลเสีย โดยฉับพลัน
อืม
ส่วนไตเรื้อรังที่เราเจอเยอะๆเนี่ยค่ะก็คือเป็นโรคไตที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไตเนี่ยเขาจะต้องมีความผิดปกติไม่ต่ำกว่า3เดือน
ค่ะ อืม
สมมติว่าเราตรวจครั้งหนึ่งแล้วเราพบว่าเอ๊ะมันเริ่มผิดปกติเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่า ไตเนี่ยเป็นแบบก่อนหน้านั้นเป็นยังไงก่อนหน้านั้นดีนะคะตอนนี้แย่เราก็จะรักษาแบบหาสาเหตุก่อนว่าเอ๊ะมันมีภาวะอะไรที่ทำให้เกิดเขาเฉียบพลันไหม
ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้าเขาเคยแย่มาก่อนแล้วเรามีการติดตาม3เดือนขึ้นไปเนี่ยเราพบว่าก็ยังแย่อยู่อย่างนั้นอันนี้ค่ะก็จะเป็นเรื่องของไตเรื้อรังค่ะ
ค่ะ การสังเกตระดับหรือว่าอาการที่มันบ่งบอกว่าเนี่ยคุณเริ่มไตมีปัญหาแล้วอะไรบ้างคะคุณหมอ
ค่ะ สาเหตุของภาวะไตเรื้อรังมันมีหลายสาเหตุนะคะสาเหตุหลักเนี่ยก็คือเป็นสาเหตุที่นอกไตค่ะ
ค่ะ นอกไต
นอกไตก็คือเรื่องของโรคเบาหวาน
อ๋อมาจากเรื่องของภาวะโรคประจำตัวก่อน
โรคประจำตัวก็คือโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูง
อืม
มันมีผลกับไตยังไงโรคนี้มันจะมีผลต่อหลอดเลือดเพราะฉะนั้น
อืม
อย่างเวลาเป็นโรคเบาหวานเนี่ยค่ะหรือว่าความดันเนี่ยหลอดเลือดมันจะมีความเสื่อมมีการเปลี่ยนไป
ค่ะ
หลอดเลือดเนี่ยมีผลต่อทั่วร่างกายไตก็มันก็จะส่งมาที่ไตเหมือนกันไตก็จะเริ่มทำงานได้ไม่ดีอันที่สองก็คือเอานอกไตก่อนนะคะอันที่สองก็คือเรื่องของยา
อืม
บางตัวเป็นยาที่มีผลต่อไตเพราะนั้นเดี๋ยวนี้เราจะต้องมีการวัดเรื่องของอัตราการกรองของไตเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าถ้าเราไปให้ในคนที่ไตไม่ดียามันจะเกิดการค้างอยู่ในร่างกายก็จะเกิดมีภาวะของเป็นพิษเพราะฉะนั้นก็จะต้องดูด้วยว่าแต่ละคนเนี่ยมีภาวะไตเป็นยังไง
อืม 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 ค่ะ
แล้วก็รวมถึงยาต่างๆโดยเฉพาะยาแก้ปวด
พวกกลุ่ม
เนี่ยนะคะ
NSAID อะไรแบบนี้นะคุณหมออืม
ใช่เพราะเราจะเจอเยอะเลยนะคะยาแก้ปวดยาชุดส่งผลมากนะคะเพราะว่ายาตัวนี้จะทำลายที่เนื้อไตโดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ไตนี้แย่ตามมา
<chuckles> อื ม ค่ะ
รวมถึงพวกสมุนไพรต่างๆนะคะ
อา
สมุนไพรบางอย่างเช่นลูกยอหรือว่าเป็นพวกมะเฟืองก็ไม่ควรจะกินมากเกินไปนะคะเพราะนั้นอะไรเนี่ยที่ทานเยอะเกินไป
อืม
ก็อาจจะส่งผลเสียนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือสาเหตุที่เป็น
นอกไต
นอกไต ส่วนสาเหตุที่เกิดในไตเนี่ยก็อาจจะมีจากโรคที่เจอในไต อาจจะเป็นเรื่องของภาวะผิดปกติตั้งแต่กำเนิดนะคะ มีถุงน้ำที่ไต
อืม
แล้วก็
ค่ะ
อีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องของนิ่วที่เจอนิ่วบ่อยๆ หรือบางรายที่มีเรื่องของไตอักเสบต่างๆเนี่ยมีการติดเชื้อบ่อยๆ
อืม
อันนี้ก็จะทำให้มีไตเรื้อรังตามมาได้ค่ะ
ค่ะรู้สาเหตุแล้วรู้ความเสี่ยงแล้วเรื่องของการรักษาบ้างคุณหมอวิธีการรักษาทุกวันนี้มีแนวทางยังไงบ้างคะ
ค่ะไตเรื้อรังจริงๆแล้วมีประมาณ5ระยะ
5ระยะ
1 2 3 4 5 นะคะ
อันไหนมันเป็นระดับ4ไหมคะอันไหนเริ่มร้ายแรงแล้วคะคุณหมอ
ระดับน้อยสุดคือ1
1
ค่ะ
ที่ไม่รู้เนี่ย <laughs> ค่ะ
เริ่ม 1 กับ 2 เนี่ยจะไม่ค่อยรู้
อืม
ส่วน3เนี่ยจริงๆเราจะแบ่งออกเป็น 3A กับ 3B
ค่ะ
อันนี้ก็เริ่มมีความผิดปกติเยอะขึ้นแล้วเป็นไตเนี่ยการทำงานลดลงระดับครึ่งหนึ่งแล้ว
อืม ค่ะ
4 5 4เนี่ยต้องเตรียมแล้วนะคะ ถ้าเราไม่รักษาให้ดีกว่านี้นะ โอกาสเนี่ยเราจะต้องมีอาจจะต้องมีการฟอกเลือดเนาะเปลี่ยนถ่ายไต
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลให้ดี
อืม
แต่พอเป็นระยะที่5โอกาสจะกลับมาเป็น1นี่มันไม่มีนะคะ ระยะสุดท้ายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องมาฟอกเลือด
อืม
เคยเห็นคนไข้ฟอกเลือดไหมคะ
ค่ะ
ต้องไปเกือบอาทิตย์ละหลายครั้งเนาะ
อืมค่าใช้จ่ายการเดินทางอืม
แล้วก็ไปค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วก็มีสายระยงระยางเนาะ มีทั้งในหน้าท้องก็มีทางเส้นเลือดอันนี้เราไม่อยากให้เห็นนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะนั้นเราต้องป้องกันตั้งแต่ระยะแรกๆ ง่ายที่สุดก็คือเรื่องของการป้องกันโรคของความเสี่ยงก็คือเบาหวานความดัน
ค่ะ ความดัน
การรับประทาน หวาน
หวานก็เกี่ยวมัน
มันเค็ม
หวานมันเค็มไอ้นี่ชื่อที่มันอร่อยนะคะคุณหมอถ้ารวมกันแล้ว <laughs>
แต่หวานมันเค็มเนี่ยอร่อยจริงแต่เป็น
ค่ะ
พิษของร่างกาย เพราะนั้นเนี่ยถ้าหวานมันเค็มรวมกันได้เมื่อไหร่
อืม
หลอดเลือดเราพังค่ะ หลอดเลือดเราก็จะมีตะกรันเต็มไปหมดนึกสภาพนะคะ
อืม อืม ค่ะมันท่อน้ำด้วยนะคุณหมอเนาะ
เพราะฉะนั้น เราต้องป้องกันตั้งแต่แรก
ค่ะ
แล้วจริงๆหมออยากจะฝากว่าสมัยนี้เราจะพบว่าเด็กอะค่ะทานพวกขนมกรุบกรอบเยอะ
ใช่ใช่ค่ะ
การที่เรารับประทานอาหารรสจัดตั้งแต่เล็กเนี่ย
อืม
มันทำให้ลิ้นของเราคุ้นชินกับรสนั้นๆ ลิ้นเราจะรับรู้ค่อยสูงสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอันนี้อันตรายนะคะ
อันนี้เริ่มตั้งแต่วัยเด็กเลยแสดงว่า
ตั้งแต่วัยเด็กเลยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ห้ามมองข้ามเลยนะคะ
ห้ามมองข้ามค่ะ
ทั้งเรื่องของการเตรียมอาหารทานให้กับลูกๆหรือแม้กระทั่งเวลาเข้าไปโรงเรียนหรือไปอยู่กับเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
เข้าสังคมบางทีขนมกรุบกรอบต่างๆเนี่ยพวกนี้อาหารสำเร็จรูปนี้ก็สำคัญนะคุณหมอใช่ไหมคะ
ค่ะ ผงนัวเคยได้ยินไหมคะผงนัว
<laughs> แซ่บหลายแซ่บหลาย
กินผงนัวเยอะๆอ่ะลองทานดู
อืม ค่ะ
เช้ามาเป็นไงคะ หน้าเนื้อนี่บวมนะคะ มีปัสสาวะบ่อย เพราะละ
หิวน้ำบ่อยด้วยนะคุณหมอ
หิวน้ำบ่อย เพราะว่าไตมันต้องขับของเสียออกไป ยิ่งขับออกไปร่างกายมันต้องหิวน้ำตามมา
อืม
เราก็จะสังเกตง่ายๆว่า
ค่ะ
ถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆเข้าเนี่ย
อืม
ไตมันก็ยิ่งทำงานหนัก นั้นพอถึงระยะหนึ่งเนี่ย ไตมันทำไม่ไหวแล้วค่ะ มัน bye bye มันก็ขอก่อนเลย
ค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนเนี่ย เราก็ชะลอได้นะคะ โดยการที่ควบคุมพวกนี้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
อืม
การกิน แล้วก็เรื่องของบุหรี่ สูบบุหรี่
ค่ะ
บุหรี่เนี่ยมีผลเสียนะคะ เพราะมีผลต่อหลอดเลือดแล้วก็ไตโดยตรงนะคะ
อืม
แล้วก็เรื่องของยาต่างๆ สมุนไพรต่างๆนั้นคนไข้ต่างๆที่เป็นเบาหวานความดันขอให้คุมให้ดี
อืม
มันก็จะส่งผลต่อไตตามมานะคะ
ค่ะ เพราะว่ามีโรคประจำตัวต้องทานยาด้วยนะคะเบาหวานนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอโบมากๆเลยนะคะได้เรียนรู้เรื่องของไตเรื่องของไตเรื้อรังแล้วก็ไตเฉียบพลันด้วยนะคะที่เราจะสามารถป้องกันได้เริ่มจากตัวเราขอบคุณคุณหมอโบมากค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มิและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ สนับสนุนรายการโดยยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี